สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือหลักปรัชญากามังของครูธรรม วงษ์แสงทองกันนะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดจากญี่ปุ่นที่ลึกซึ้งทีเดียวค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเน้นไปที่ตัวแก่นของคำว่ากามังหรือกาแมนเลย ทั้งที่มาความหมายแล้วก็ความเชื่อมโยงกับศาสนาพุทธ จิตวิทยา อะไรพวกนี้ด้วย
อืม ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญของกาแมนนี่แหละครับ ว่าได้เรื่องการอดทน อดกลั้นต่อเรื่องยากๆ แต่ยังรักษาศักดิ์ศรีตัวเองไว้ได้ แล้วมันสำคัญยังไงกับยุคนี้
ใช่ค่ะ
คำว่ากาแมนเนี่ยผมเข้าใจว่ามาจากญี่ปุ่น ว่ากามังแปลคร่าวๆ ก็อดทนใช่ไหมครับ แต่เหมือนมีความหมายแฝงเรื่องการยืนหยัดรักษาศักดิ์ศรีด้วย
ใช่เลยค่ะ ถ้าดูตามตัวอักษร วากะ ก็คือตัวตน ส่วนมันก็คืออดทน รวมกันก็เหมือนเน้นที่ความแข็งแกร่งจากข้างใน
อ๋อ ความแข็งแกร่งจากภายใน
ค่ะ แก่นของมันคือการรับมือกับอุปสรรคโดยที่ไม่ต้องแสดงความทุกข์ออกมา ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น พยายามรักษาความสงบแล้วก็เกียรติของตัวเองไว้
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนอย่างคนญี่ปุ่นหลังสงครามหรือเวลาเจอภัยพิบัติใหญ่ ๆ แต่คำว่ารักษาเกียรตินี่ขยายความอีกนิดได้ไหมครับ มันต่างจากแค่ทนทนไปยังไง
อันนี้สำคัญมากค่ะ คือกามันไม่ใช่แค่การทนแบบกัดฟันหรือแบบเก็บกดความรู้สึกนะคะ
อืมครับ
แต่มันคือการเลือกที่จะอดทนอย่างมีศักดิ์ศรี คือไม่ยอมให้สถานการณ์ภายนอกมาลดคุณค่าเราหรือความเคารพที่เรามีต่อตัวเองลงไป มันมีตระหนักรู้ มีเจตจำนงอยู่ด้วย
อ๋อเข้าใจมากขึ้นครับ เหมือนยืนหยัดอย่างสง่างามข้างใน แม้ข้างนอกจะแย่แค่ไหน ซึ่งก็น่าจะดีต่อการพัฒนาตัวเองมากๆเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ มันช่วยให้เราแบบมีความสงบข้างใน มีความมั่นคง แม้รอบตัวจะผันผวน แล้วก็ส่งเสริมให้เราพยายามไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ
ครับ
และที่สำคัญคือ มันช่วยให้เรายังเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่ ไม่ใช่แค่ทนไปวันๆ แต่เหมือนเราเติบโตขึ้นจากความยากลำบากนั้นอย่างมีคุณภาพจริง ๆ
น่าสนใจครับว่ามันเป็นแนวคิดจากวัฒนธรรมหนึ่ง แต่ก็ดูเชื่อมโยงกับหลักธรรมสากลอย่างพุทธศาสนาได้เหมือนกันนะครับ
จริงอย่างนั้นเลยค่ะ มีความคล้ายกันมาก โดยเฉพาะเรื่องขันติ ความอดทนอดกลั้น นี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ
ครับ ขันติ
ค่ะ แล้วก็การฝึกให้จิตใจสงบ หรือสมถะ นี่ก็ใช่เลย นอกจากนี้หลักธรรมอย่างสติ คือรู้ตัวอยู่เสมอ
อืม สติ
และอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้าย หรือการยอมรับในอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ทุกอย่างมันเป็นเครื่องมือช่วยให้เราฝึกกะม่านได้อย่างถูกต้อง คืออดทนอย่างเข้าใจ ไม่ใช่กดทับความรู้สึก
อ๋อ ครับ ครับ แล้วถ้าในมุมจิตวิทยาสมัยใหม่ล่ะครับกาม่านี้มันไปตรงกับหลักการอะไรบ้างไหมครับ
โห สอดคล้องกันเยอะเลยค่ะ อย่างเรื่องความภาคภูมิใจในตนเองหรือ self esteem เพราะการที่เรายังรักษาศักดิ์ศรีได้แม้ในยามยาก มันก็เสริมความรู้สึกมีคุณค่าให้ตัวเอง
จริงด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience ความสามารถในการฟื้นตัวจากปัญหา แล้วก็การควบคุมอารมณ์หรือ emotional regulation คือเลือกตอบสนองอย่างมีวุฒิภาวะ แทนที่จะโวยวายไปตามอารมณ์
ครับ
และอีกอันคือกรอบความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset ที่เชื่อว่าเราพัฒนาได้จากความท้าทาย
อืมอืม
การฝึกกำมันในความหมายที่ถูกต้องเลยเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อใจ ช่วยจัดการความเครียด ความกดดัน สร้างความมั่นใจเป็นฐานที่มั่นคงให้เราเลยค่ะ
ฟังดูแล้วก็ยังสำคัญมากเลยนะครับ ในยุคนี้ที่อะไรๆก็ไม่แน่นอน ทั้งเรื่องงาน เรื่องสังคม ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเครียดเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีคำถามเหมือนกันครับว่า การเน้นกำมันแบบนี้ มันจะกลายเป็นการส่งเสริมให้คนแบบ ทนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีหรือเปล่าครับ เช่นแบบความสัมพันธ์แย่ๆหรือที่ทำงานที่กดขี่มาก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นจุดที่ต้องระวังจริงๆกำมันไม่ใช่การยอมจำนนหรืออดทนแบบไม่ลืมหูลืมตาต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ๆ ครับ
จุดสำคัญคือการแยกแยะ และการเลือกตอบสนองอย่างมีศักดิ์ศรี ถ้าสถานการณ์นั้นพอจะแก้ไขปรับปรุงได้ กามันก็คือการยืนหยัดแก้ไขอย่างสงบ แต่ถ้ามันเป็นพิษจริง ๆ แก้ไขไม่ได้แล้ว การเลือกที่จะเดินออกมาอย่างรักษาเกียรติก็อาจจะเป็นกามันอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ มันคือการใช้ปัญญาควบคู่กับความอดทน ไม่ใช่ทนอย่างเดียว
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือกามันนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าอดทนจริง ๆ แต่คือการเผชิญความยากลำบากอย่างมีสติ มีศักดิ์ศรี เชื่อมโยงได้ทั้งพุทธ ทั้งจิตวิทยา เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากข้างใน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือในสถานการณ์ต่างๆ ที่เราเจอเนี่ย การที่เราจะแยกแยะได้ว่า ตอนไหนคือความอดทนอย่างมีศักดิ์ศรีแบบกามันจริง ๆ กับตอนไหนที่เป็นแค่การเก็บกดความรู้สึก ซึ่งอาจจะไม่ดีต่อใจเรา การตระหนักรู้ความต่างตรงนี้ มันจะส่งผลต่อการเติบโตหรือการฟื้นพลังใจของเรายังไงบ้าง เวลาเจอเรื่องยากๆ ลองเอาไปคิดกันดูนะคะ
โอ้ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความคิดดีมากครับสำหรับเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ก็มาจากหนังสือหลักปรัชญาแก่มั่น โดยครูธรรม วงษ์แสงทองนะครับเผื่อใครสนใจหาอ่านเพิ่มเติมได้